สองครั้งนั้นก็เป็น ทีมไทยครับที่ได้เหรียญเงินทั้งสองครั้งครับ นี่เป็นไฮไลท์ของการแข่งขันคู่ระหว่างฟิลิปปินส์กับทีมชาติไทยนะครับ ครึ่งแรกทีมไทยนั้นก็มีโอกาสได้บุกตั้งแต่ต้นเกมครับซิลวนอินตาเมีย เลี้ยงจี้เข้ามา แล้วก็ได้เปิดเข้ามาหน้าประตูให้กับทางธนิการแดงดาแต่ว่าดีดลูกนี้มุมมันแคบครับ ไปตรงตัวโอลิเวียแม็กเดเนียลที่ปิดมุมไว้ดีฮะ ลูกโยนยาวจังหวะนี้ ก็มีโอกาสได้หลุดเข้าไปยิงนะครับ กัญญาณัฐเชษฐบุตร แต่ว่าหลุดออกนอกกรอบ ยิงจังหวะแรกเลยครับ ลูกโยนยาวอีกครั้งหนึ่งกัญญาณัฐก็มีโอกาสได้โมงครับแต่ว่า โด่งข้ามคานออกไปครับ กัญญาณัฐเปิดเข้ามาให้ธนิการแดงดาหลุดเข้าไปแต่ว่าก็โดนเบียดสกัดมาแล้วจังหวะเปิดเข้าไปด้านในบอลตกมาจังหวะนี้เนี่ยครับซิโรนอินตามีบอลมันตกตรงหน้าพอดีครับจังหวะเปิดบอลของอรพินแหวนเงิน เปิดเข้าไปแล้วโมงเหมือนไม่ดีแต่ว่า กลายเป็นบอลนั้นมันตกตรงหน้าและผู้เล่นของฟิลิปปินส์หาบอลไม่เจอครับ ดูครับอรพินแหวนเงิน เปิดเข้าไปให้และนี่แหละครับจังหวะบอลตกมา พยายามจะมองหาบอลนะครับมาดารังแต่ว่าบอลมันมาเข้าทางของ เซรอนอิตามีอยู่แล้วครับยิงตรงนี้เข้าประตู แล้วลูกเตะมุมก็มีโอกาสได้ลุ้นโหม่งนะครับจาก พรหมิรุณพิลาวันและบอลเด้งมาเข้าทางอิรวดีมาคริส ซ้ำลูกนี้ก็โด่งข้ามคาน นี่เป็นจังหวะลุยขึ้นไปของทางฟิลิปปินส์ แล้วเขาให้บอลกันดีครับแต่ว่าจังหวะยิงสุดท้ายของควิลลี่เคซาด้านั้นยิงไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ ทีมไทยก็ไปพัวพันแล้วก็ทำลายจังหวะได้ดี นี่เป็นโอกาสยิงอีกครั้งหนึ่งของฮาริลองครับ กล้องนะจับมาที่โดมินิกเรนเดนแต่ว่าคนยิงนั้นเป็นฮาริลองแล้วจังหวะ สุดท้ายของครึ่งแรกครับเป็นฮาริลองครับ ที่สอดเข้าไปจะยิงจากฟรีคิกนะครับ แล้วยิงไม่เข้ากรอบ ต้นเกมของครึ่งหลังครับนาทีที่สี่สิบเจ็ดครับธนิการแดงดา ได้บอลในกรอบเขตโทษแล้วหมุนตัวยิงลูกนี้เข้ามุมเลยครับเป็นประตูที่สองของทีม ไทย
Cầu thủ mang áo số mười bảy Tanika Dangda ghi bàn thắng cho đội Thái Lan.
ดูครับจังหวะที่ธนิการแดง ดาพ ลิก หนีการประกบของฮาริลองแล้วก็ซัดด้วยซ้ายลูกนี้ครับ ปัดไม่ออกครับโอลิเวียแม็กดาเนียล โอ้ยิงคมมากครับธนิการแดงดา แล้วหลังจากนั้นเองก็มีโอกาสได้ลุ้นหลายครั้งครับโดยเฉพาะจังหวะนี้จากซิลวันอินตามีครับ ยิงไกลนะครับแม็กดาเนียลปล่อยบอลตกพื้นแล้วเด้งหนีตัวครับแต่ว่า ยังโชคดีสำหรับฟิลิปปินส์ที่บอลไม่เข้ากรอบนะครับเฉียดเสาไปนิดเดียวฮะ นี่เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งของทีมไทยครับ จังหวะหลุดเข้าไปของกัญญาณัฐเชษฐบุตรยิงลูกนี้แต่ว่าก็โดนปัดออกไปได้ครับโดยโอลิเวียแม็กดาเนียล นี่ก็เป็น ดาวรุ่งอีกคนหนึ่งครับกัญญาณัฐเชษฐบุตรนะครับ นักเตะไทย นี่เป็นจังหวะหมุนตัวยิง แล้วก็ หลุดออกนอกกรอบไปครับ ดูจากภาพช้าก็น่าจะเป็นพรพิรุณพิลาวันนะครับ ดูครับ ยิงลูกนี้ แม็กเดเนียลได้ได้แค่มองแล้วครับ แต่บอลไม่เข้ากรอบแล้วนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งครับพรพิรุณพิลาวันครับขึ้นไปโหม่งลูกจากลูกเตะมุม แล้วไปปะทะกับโอลิเวียแม็กดาเนียล ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ฟาวล์ครับโอกาสของฟิลิปปินส์ที่ใกล้เคียงกับจังหวะตรงนี้แหละครับที่ จิ้มบอลโดยเคซาด้าแต่ว่าก็ไปโดนทางวรุณีเพชรวิเศษครับ มาดักแล้วก็บล็อกเอาไว้ครับ นี่ครับยิงแต่ว่าไปติดขาของวรุณีเพชรวิเศษครับ ช่วงท้ายเกมไทยเปลี่ยนผู้เล่นสำรองสดๆลงมาชนิตาพินันทุยาครับ เปิดออกด้านข้างแล้ววรุณีเปิดเข้ามาด้านในให้พลอยชมพูยิงลูกนี้ไม่โดน มา ก็ถือว่ามาตามนัดแล้วครับเพียงแต่ว่าบอลมันลึกไปนิดนึงแล้วพลอยชมพูเองก็เข้าไม่ถึงบอลครับ ลูกเตะมุมพลอยชมพูเปิดเข้ามาหน้าประตู เสาลักษณ์เพ็งงามครับกับจนิสตา เข้าถึงบอลแต่ว่าลูกยิงของเสาลักษณ์หลุดออกนอกกรอบ และนี่เป็นจังหวะได้ประตูที่สามครับนาทีที่เก้าสิบเอ็ดเสาลักษณ์เพ็งงามพาบอลหลุดเข้าไปแล้วก็เปิดตัดเข้าด้านในไม่มีใครประกบเลยครับพลอยชมพู ยิงลูกนี้เข้าประตูไปเป็นประตูที่สามให้กับทีมชาติไทยครับ ในช่วง ทดเวลาพอดีครับ
Goal for Thailand by player number six,
เนี่ยครับพลอยชมพูสมนึกครับยิงแม่นจริงๆฮะ
Ploy Chompoo Somnuek.
แม็กเดเนียลก็พยายามจะปัดเลยครับแต่ว่าปัดไม่ออกครับ จบเกมทีมไทยก็เอาชนะไปได้ สามศูนย์ นะครับ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ รอชิงชนะเลิศ รอพบกับผู้ชนะระหว่างเวียดนามกับเมียนมาที่จะแข่งกันใน ช่วงเย็นช่วงค่ำของวันนี้ครับ
ต่อไปลุ้นเหรียญทองนะครับ ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
นี่ครับทางฟิลิปปินส์เองก็เข้ามาจับมือแสดงความยินดีกับ ทาง ทีมชาติไทยของเรานะครับ ซึ่งก็มีมิโยโอกาโมโตะนะครับ
Ladies and gentlemen, the final score is
เป็นโค้ช สามประตูของไทยครับศิลวรรณอินตามีนาทีที่ยี่สิบสองธนิการแดงดานาทีที่สี่สิบเจ็ดแล้วก็พลอยชมพูสมนึกครับนาทีที่เก้าสิบเอ็ดซีเกมคราวนี้
Philippines.
ชนะสิงคโปร์เสมอเมียนมา แล้วก็มาชนะสปป.ลาวในรอบแรกครับ มาถึงรอบรองชนะเลิศนั้นก็เอาชนะฟิลิปปินส์ ได้สำเร็จนะครับ ผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ ถึงตรงนี้ก็ต้องลุ้นเลยครับว่ารอบชิงชนะเลิศนั้นจะไปเจอ เวียดนามหรือว่าเมียนมาถ้าตามนัดนะครับ เจ้าภาพเวียดนามเขาก็หวังที่จะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศอยู่แล้วครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ ก็ได้แชมป์มาสองสมัยติดนะครับทั้งที่กัวลาลัมเปอร์ ในปี สองพันสิบเจ็ด และก็ปี สองพันสิบเก้า ที่ ประเทศฟิลิปปินส์